สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Netty Daily Show ชวนเพื่อนๆมาทำขนมปังแพกันค่ะ ไปลงมือทำกันเลย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในโถนี้จะมีแป้งขนมปัง 300 กรัม แล้วก็แป้งสาลี 20 กรัมค่ะ ซึ่งรวมกันนะคะโถผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ น้ำตาลนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ 60 กรัมค่ะ ยีสต์ 10 กรัมค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา คนก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุมๆไว้ข้างล่างค่ะ นมสดนะคะ นมสดนี้จะใช้ ที่ 155 กรัมค่ะ ไข่ไก่1ฟอง 25 กรัม ตีแป้งเลยนะคะ กดที่สปีด ต่ำก่อนค่ะ พอเราตีส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ จะนำเนยนะคะ อันนี้เนยสดเค็มค่ะ เนยสดเค็มที่ใช้ 40 กรัมนะคะ พอใส่เนยแล้วก็ตีต่อนะคะ ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากัน ตีที่ สปีดกลางค่ะ ค่ะขนมปังเราได้แล้วนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องผสมเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ขนมปังของเราโอ้ เพื่อนลองเช็คดูนะคะ ถ้าเกิดว่า แป้งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาออกจากโถเลยค่ะ ออกจากโถแล้วก็นวดไล่ลมออกนะคะ แล้วก็เราก็จะนำไปพักแป้ง 1 ชั่วโมงให้แป้งของเราขึ้นเป็น2เท่าค่ะ เราก็ลมออกให้หมดแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ ไป พักแป้งเอาไว้1ชั่วโมงนะคะ ให้แป้งขึ้นเป็น2เท่าค่ะ แล้วก็เอาแรปปิดหรือว่าเป็นผ้าปิดก็ได้ค่ะ เราพักเอาไว้แล้วก็ได้เวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะ ขึ้นเป็น2เท่าเลย ก็มาไล่ลมออกก่อนนะคะ อันดับแรกสัก5นาทีนะคะ แล้วก็เราก็นำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนค่ะ ก็จะแบ่งแป้ง50 กรัมนะคะ เป็นก้อนๆ แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ พอคลึงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะไปพักไว้ 20 นาทีค่ะ ให้เขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยนำไปอบค่ะ พอเราพักแป้งไว้ 20 นาทีค่ะ แล้วก็เตรียมตัวอบโดยการนำไข่นะคะ ผสมกับนม สดค่ะ ทาหน้าขนมปังเลยค่ะ ช่วงอย่าลืม วอร์มเตาอบด้วยนะคะ ค่ะเราก็นำขนมปังที่เราทาไข่นะคะ เราก็นำมาอบได้เลย อบประมาณไฟอบที่ไฟอุณหภูมิ 180 องศานะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ขนมปังที่เราอบได้แล้วนะคะ โอ้ น่าทานมาก สีสดใสเลย อุ้ยสีน่ากินเลยค่ะ เรามาดูขนมปังกันเลยนะคะ ที่เราอบไปเมื่อกี้นะคะ ว่า จะนุ่มฟูไหม ขนมปังที่เราทำนะคะ สามารถไปทานกับสังขยาได้เลยนะคะ อร่อยเลยค่ะ ขนมนุ่มนะคะ แล้วก็ มีความหอมของเนยด้วยค่ะ วันนี้คลิปทำขนมปังแพรก็จบแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ